สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมของเราหลาย ๆ ท่านเลย น่าจะมีความคิดเหมือนกันค่ะว่าโอ้โหยุคนี้นะ ถ้าเรามีที่แล้วสามารถทำการเกษตรได้ เราจะปลูกนั่นปลูกนี้แต่คุณผู้ชมค่ะช้าก่อน การจะปลูกอะไรในยุคนี้นะคะ สิ่งสำคัญเลยต้องดูตลาดด้วย ดูพื้นที่ด้วยเหมาะไหมและที่สำคัญการรวมกลุ่มกัน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าจะทำให้เรามีพลังในหลายๆเอ่อหลายด้าน ต้นทุนลดลง ต่อรองราคาได้ผลผลิตก็มีการพัฒนาที่มีคุณภาพได้ด้วยและที่สำคัญ ในรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ มีหลากหลายความรู้ต่างๆ เหล่านี้ให้คุณผู้ชมเอาไว้เป็นความรู้ในการทำการเกษตร ไปชมเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันค่ะ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่น กองเมล็ดพันธุ์ข้าว กรมการข้าว ตั้งอยู่บนเลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่ที่ สาม บ้านหนองน้ำเกลี้ยง ตำบลสำราญ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น พื้นที่รวม สี่สิบสาม ไร่ มีการดำเนินงานเรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เป็นศูนย์บริการชาวนา และสร้างเครือข่าย ศูนย์บริการชาวนาในเขตจังหวัดขอนแก่น ศึกษาวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยีการผลิต การใช้และการตลาดเมล็ดพันธุ์ข้าว รวมถึงถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านวิทยาการเมล็ดพันธุ์ เพื่อช่วยเหลือและรักษาผลประโยชน์ของชาวนา
ครับสำหรับภารกิจของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะครับเรามีวิสัยทัศน์ว่า เป็นองค์กรหลักนะครับในการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีนะครับให้เกษตรกร ได้ใช้อย่างทั่วถึงนะครับและก็ส่งเสริมธุรกิจเมล็ดพันธุ์ให้มีความเข้มแข็งนะครับ สำหรับภารกิจของเรานะครับ หลักๆตอนนี้นะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นเนี่ยภารกิจหลักคือผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ชั้นพันธุ์ขยายและชั้นพันธุ์จำหน่ายนะครับไว้ จำหน่ายให้เกษตรกรทั่วไปนะครับและก็ให้ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็อีกภารกิจหนึ่งนะครับเป็นภารกิจที่ ถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับให้ ให้เกษตรกรทั่วไปและผู้สนใจด้วยนะครับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะครับจะแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่กลุ่มกับหนึ่งฝ่ายนะครับ ฝ่าย ก็จะมีฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่งกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์นี้ก็จะมีหน้าที่นะครับผลิตเมล็ดพันธุ์ในแปลงขยายพันธุ์ร่วมกับสมาชิกแปลงขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็กลุ่มควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์นะครับกลุ่มนี้หน้าที่หลักก็คือทุกกระบวนการต้องมีการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์นะครับกลุ่มนี้ก็จะมีหน้าที่ตั้งแต่ควบคุมตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์หลักนะครับคุณภาพแปลงขยายพันธุ์นะครับ ว่าผ่านมาตรฐานแปลงขยายพันธุ์หรือไม่นะครับต้องผ่านมาตรฐานที่เรากำหนดไว้นะครับสุดท้ายก็ควบคุมแม้กระทั่งที่เก็บรักษาอยู่นะครับถ้าเมล็ดพันธุ์มีโรคแมลงนะเข้ามาทำลายนะครับหรือนะครับ ความแข็งแรงไม่พอหรือความงอกไม่มีนะครับอันนี้ก็จะ บริหารโดยกลุ่มควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์นะครับสำหรับกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่ม พัฒนาธุรกิจเมล็ดพันธุ์นะครับกลุ่มพัฒนาธุรกิจเมล็ดพันธุ์ก็คือกลุ่มที่มีหน้าที่หลักๆก็คือกระจายเมล็ดพันธุ์นะครับที่เรา ผ่านกระบวนการปรับปรุงของ ของของกลุ่มพัฒนาของกลุ่ม ผลิตเมล็ดพันธุ์กระบวนการของโรงงานปรับปรุงสภาพนะครับกลุ่มนี้ก็มีหน้าที่การกระจายเมล็ดพันธุ์สู่เกษตรกรหรือสู่โครงการของภาครัฐนะครับ แล้วก็ กลุ่มถ่ายทอดวิทยาการเมล็ดพันธุ์ดีนะครับสำหรับเกษตรแปลงใหญ่ข้าวของ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นนะครับกรมได้มอบหมายให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นดำเนินการตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มีแปลงใหญ่ข้าวรวมทั้งสิ้นสองร้อยห้าสิบห้าแปลงนะครับ มีเกษตรกรร่วมโครงการหรือมีชาวนาร่วมในแปลงใหญ่เรานะครับ หนึ่งหมื่น แปดพันห้าสิบห้า รายนะครับแล้วก็มี พื้นที่ทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อย กว่าไร่เศษนะครับแล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปีปัจจุบันเนี่ยนะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นได้รับมอบหมายนะครับให้ดูแล แปลงใหญ่ข้าวจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แปลงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แปลง เกษตรกรทั้งหมด หกพันสามร้อยหกสิบหก รายนะครับ มีพื้นที่ของแปลงใหญ่ที่ร่วมโครงการปีนี้นะครับเกือบ เจ็ดหมื่น ไร่นะครับ หกหมื่นเก้าพัน กว่าไร่นะครับ
นอกจากนี้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่นยังมีการดำเนินงานระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่เพื่อประหยัดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโดยจะมีกำหนดเป้าหมายการผลิตการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุกขั้นตอนมีเป้าหมายการดำเนินงานของกลุ่มชัดเจนเป็นการเพิ่มอำนาจการต่อรองของเกษตรกรตลอดกระบวนการผลิตช่วยพัฒนาเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเกิดความมั่นคงในอาชีพและสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนในที่สุด ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ มองว่าสินค้าทั้งชานะคะ น้ำผึ้งแล้วก็โกโก้เนี่ยสามารถเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ ของภาคเหนือของจังหวัดเชียงรายได้ แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะ เป็นสินค้าที่มีศักยภาพ พร้อมที่จะส่งออกสู่ต่างประเทศได้นะคะ โดยใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ แสวงโอกาสนะคะ เพราะว่า เอฟ ที เอ เนี่ยทำให้ประเทศผู้นำเข้าเนี่ยไม่เก็บภาษีศุลกากรของไทยนะคะ น่าจะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็เกษตรกรที่จะขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศได้ค่ะ ขณะเดียวกันเนี่ยเรามองว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นสินค้าแรกเนี่ยชาตรามือนะคะ ขณะนี้อย่างชาตรามือเนี่ยก็ชื่อเสียงนะคะ เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศนะคะ นักท่องเที่ยวแล้วก็ต่างประเทศ มีการขยายไปทำแฟรนไชส์นะคะ แล้วก็ส่งสินค้าไปขายในต่างประเทศแล้วนะคะ